มาเข้ากล้องเป็นพระเอกลุงเพชรคุณใช้ชื่อนี้แล้วกันวราพงษ์ณรงค์รณฤทธิ์ใช่ชื่อมันยาวเงี้ยมีคนหนึ่งอ่านเขาเจอเขาพอดีนะไอเนี่ยไอไมเคิลดักลาสก็บอกเขาก็เป็นคนอย่างนี้แหละ มันเหมือนกันนะ คุณพ่อเนี่ยชอบพาไปดูหนังด้วยลิเกก็ดูมันชอบฮะร้องเพลงก็ชอบเต้นรำก็ชอบมันอยู่ในหัว ไปปวดชายงาม ที่พอช่างเราเล่นเล่นอยู่แทงพวกนั้นโอเคนะก็ได้ถ้วยมาแต่ว่าไม่ได้ที่เด็กเลยนะได้แค่รองชายงามถือว่าหน้าตาดีแล้วก็โอเคผิวพรรณดีมาขึ้นไป อะไรเงี้ยนะโอเคในชีวิตได้ประกวด3 คนครั้งแรกที่เพาะช่างครั้งที่2ประกวดที่โรงเรียนเองชายงามเสียสบายเราก็ได้สิไม่มีใคร ครั้งที่3แข่งงานรถไฟงานอันนี้งานของพ่อพอจบที่เด็กก็ได้งานพอดีคือเราเป็นผู้ช่วยสถาปนิกช่างเขียนแบบเนี่ยทำงานฝรั่งอยู่ปีกว่าให้เดือน1,000 บาทเราก็จะเอา อยู่ฝรั่งนี่ก็โอเคว่าเอาละได้ตั้ง1,000แต่งงานเลยที แต่งงานแล้วเช้าแต่งงานแล้ว กันตุเนี่ยนะแต่งงานพอมาเป็นทหารพอออกมาจากทหารตอนนั้นไปสมัครแล้วไปสมัครงานแล้วไปบางที่บอกโอ้โหนู่นนะไปอยู่นู่นกาฬสินธุ์โอ้ตายโหไกลเหลือเกินสายโคโลกกันโอ้ตายโอ้ไปไว้เดินไปเดินมาเอ๊ะเขามีอยู่คนหนึ่งเอ๊ะคุณสมบัติดิฉันว่าคุณแสดงหนังดีกว่านะคุณหน้าตาดีนะคุณไม่ต้องมาทำงานนี้คุณได้แสดงหนังดีกว่าก็ดีเหมือนกันนึกใจนะแต่ถ้ามันไม่ได้อะไรเลยนะโอเคแล้วจะไปทำไหนอะสมัครเล่นหนังที่ไหนอะตอนหลังที่เรารู้ว่าเนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ยายของท่านทิพยฉัตรชัยท่านเป็นคนเล่าให้ฟังเองว่าทนจำได้ไหมที่ฉันให้คุณไปเล่นหนังไปอะไรเงี้ยคุณจำได้ไหมอะไรเงี้ยโอ้โหใช่ใช่พอดีไปเจอคุณนำดีวิทย์เล่นอยู่ที่หน้าแกรนเนี่ยแกรนเทเตอร์น้อยก่อนบีคิงแกรนควีนคนเด็กปั๊บก็จับมือเลยเอ้ยอะไรสวัสดีครับผมคุณนำดีวิทย์ครับอยากจะเชิญคุณไปเล่นละครของเรื่องได้ไหมเป็นพระเอกนะครับอะไรนะก็พูดจาเรียบร้อยนะจับมือเลยจับมือไปเดี๋ยวผมยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรกันเลยครับอันนั้นคุณต้องมารู้เรื่องอ่ะคุณไปกับผมแล้วกันแต่ไปที่บ้านหม่อมเจ้าไกรสิงห์พุทธิชัยผมเอาพระเอกเข้ามาคนนะมาให้ท่านก็ปรับหน่อยครับเรื่องหัวใจปรารถนาเล่นกันนางเอกยาริวันวัฒนพานิชโอ้โหไปดูเลยเว้ยดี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 เล่นครั้งแรกเลยหม่อมเจ้าไกรสิงห์เนี่ยเมาหน่อยมันเมาหน่อยเมานะเมานะแล้วก็เดิน เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อันนี้เมา กุลีเมาผู้ดีสิโอ้เห็นพ่อดื่มเหล้าก็ หัวหน้า เห็นนิดๆกิน นิดๆหน่อยไม่เมาไม่ใช่เมาแบบกุลีเมาแบบผู้ดีเพราะฉะนั้นไอ้การที่นักแสดงเนี่ยได้หมั่นสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆข้างเนี่ยเอามาใช้เป็นประโยชน์กับตัวเองได้มีคนเลยอ่านเขาเจอเขาพอดีนะไอ้เนี่ยไอ้ไมเคิลดักลาสก็บอกเขาก็เป็นคนอย่างนี้แหละเขาก็มองดูอย่างเงี้ยมองเงี้ยแต่แล้วเขามาปฏิบัติ เอามาปฏิบัติใช้ เหมือนกันนะเพราะว่านักแสดงนี่มันต้องชอบอ่ะ